ขนุนทองประเสริฐสุกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราจะมาปอกขนุนกันนะคะ เรามาปอกขนุนทานด้วยกันนะเนื้อเขาเอ่อเคาะแล้วเสียงเขาปลอบปลอบโปกแล้วข้างในก็นะคะเป็นเป็นสายพันธุ์ของทองประเสริฐนะคะ ถือว่าถือว่าผ่านเราแกะแกะแล้วเก็บไว้เข้าตู้เย็นนะคะไว้ทานง่ายๆทาน หิวเมื่อไหร่ก็เราก็อยากทานเมื่อไหร่ก็ได้ทานเลยเราแกะไว้เรียบร้อยเลยนะคะใส่กล่องไว้แล้วเดี๋ยว แต่ที่สำคัญเราต้องเอาทิชชู่รองก้นนิดนึงนะคะเพราะจะทิชชู่รองก้นนิดนึงเพื่อซับน้ำที่มันออกมานะคะ เนื้อก็ค่อนข้างหนาดีนะคะ สายพันธุ์ทองประเสริฐนะคะ ตัวนี้ เราก็จะเอาไส้ตรงกลางออกเลยนะคะ เพราะว่า มันจะได้แกะง่าย ขนุนพอสุกแล้วยางมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยางไม่ค่อยเยอะ แต่ว่า ถือว่าแกะได้ได้แล้วนะคะเพราะว่ายาง ยางก็จะเป็นสีใสแล้วนะคะ กำลังกำลังดีเลยค่ะไม่ไม่ มากเลยจะเละได้ แกะแล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้นะคะใครอยากทานก็มาแกะมาทานได้เลย เอาเม็ดออกให้เรียบร้อย ใส่ปากเคี้ยวๆได้เลยไม่ต้องมานั่งแกะนั่งแงะกันอีกนะ จะจะได้ เลอะมือคนไปงั้นมันจะเลอะไปทั้งบ้าน นี่มียางก็เอาเอาใช้แกนออกให้หมด บางสายพันธุ์นะคะไอ้ซังซังที่ห่อหุ้มเนี่ยหวานทานได้เลยนะคะ บาง บางสายพันธุ์บางถ้าดูแลดีๆใส่ปุ๋ยดีๆนะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ยังขาวอยู่มันจะสีเหลืองเลยนะคะตัวซังนะคะ รสชาติจะหวานอร่อยเลยล่ะค่ะนั่นหมายถึงว่าน่าจะ น่าจะเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยดูแล ถึงนะคะ เรียกว่าหวานยันซังเลยนะคะ แต่ต้นนี้ถือว่า ถือว่าก็ยังผ่านนะเพราะว่า เอ่ออยู่บนเขาไกลๆดูแลไม่ไม่ถึงเท่าไหร่แต่ว่า รสชาติก็ยังโอเคค่ะรสชาติยังใช้ได้เออถ้าขอให้สายพันธุ์ดีนะคะเขาก็เป็นยังเป็นตัวของตัวเอง วิธีการปลูกก็เราก็จะต้องไม่เอาเราก็ต้องใช้วิธีการเพาะชำเอานะคะ เสียบยอดเพาะชำอะไรเงี้ยถ้าเอาเอาเม็ดไปปลูกอย่างเดียวแล้วก็รอต้นอย่างนั้นน่ะ มันจะเปลี่ยนเพี้ยน อืมรสชาติอร่อยค่ะ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ หวานกรอบค่ะหวานกรอบรสชาติอร่อย เดี๋ยวพอเราเข้าตู้เย็นก็กลายเป็นหวานกรอบเย็นหวานกรอบครบเลยค่ะ กินเพลินมากกันนะคะ อยากจะถ้าอย่างนี้ก็ดีนะคะเอายังไม่เอาเม็ดออกแต่ว่า เราเอาออกไปเลยเพื่อไม่ให้มันเกะกะ ก็สะดวกสะดวกคนกินนะคะ เรา เราก็ค่อยๆแกะสั่งออกไป หัวขาวๆนี่มันจะจืดนะคะเราต้องออกไปเลย เม็ดไม่ใหญ่ค่ะเม็ดไม่ใหญ่ สายพันธุ์นี้ใช้ได้ ทองประเสริฐทองประเสริฐนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพชรราชาสายพันธุ์เพชรราชาสุกนี่จะมาให้ดูว่าแตกต่างกันขนาดไหนนะคะสายพันธุ์เพชรราชาก็ เนื้อค่อนข้างหนานะคะเนื้อค่อนข้างหนา หนากว่าสายพันธุ์ประเสริฐ เม็ดเล็กนิดเดียวค่ะ เม็ดน้อย เนื้อที่เยอะค่ะสรุปก็เลย เนื้อเยอะเพราะว่าถ้าเม็ดเล็กเนื้อก็ต้องเยอะนะคะแต่ว่า ต้นนี้อาจจะอ่อนปุ๋ยนิดนึงก็เลย อาจจะไม่ค่อยเนื้อมันก็หนาเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติใช้ได้นะคะรสชาติใช้ได้เลย ส่วนที่ขาวๆก็ออกนะคะถ้ามันยังยังไม่เหลืองนะคะก็ตัดออกไปเพราะว่า ส่วนที่ขาวมันก็จืดนะคะรสชาติมันก็จะจืด จะหวานเฉพาะตรงที่มีสีเหลืองนะคะ ไม่น่าทานนะคะ เนื้อตอนนี้ก็ยังกำลังกินเลยนะคะเนื้อว่ากรอบหวานกรอบอร่อย แต่แต่คนชอบนะบางคนชอบเละๆก็มีนะชอบนิ่มๆอะไรเงี้ยแต่ว่า เออพี่มันจะไม่ชอบพี่จะชอบแบบเออ ลูกนี้ถือใหญ่ใหญ่มากเลยนะทีนี้ อืม ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะประมาณนี้ อืม เพื่อนได้ชมกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขนุนครึ่งลูกได้มาหนึ่งหนึ่งกะละมังหนึ่งกะละมังเดี๋ยวเราก็จะเอาไป เอ่อแช่เย็นไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ขนุนทองประเสริฐหวานกรอบอร่อยนะคะมาทานด้วยกันเลยค่ะ